สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางลาวพัฒนาแนวทางจะเป็นของหลวงพี่แขกเด้อค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 27 เนาะพรุ่งนี้ลาวพัฒนาจะออกนะคะ วันจันทร์ที่ 28 เพราะว่าของหลวงพี่แขกเข้าไปทั้งบนและล่างแตกบนล่างนะคะ ใครเป็นแฟนคลับรอติดตามชม ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่แขกเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเหลืองแล้วเด้อเข่าที่มาดามมาทายเอาดูๆนะพ่อแม่พี่น้อง ที่มาดามทายเอาสีเขียวเหลียงแล้วค่ะเหลียงแล้ว มาเจียวซอยกันเด้อบาทนี้เด้อคันผู้ใดอยากกินข้าวไหม้มาเจียวไปนำกันสิได้กินข้าวไหม้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทนี่งามคักเนาะเอาเว้าแตะเรื่องเขาเรื่องน้ำไปนำแล้วเพราะว่าเห็นเขางามคักพ่อแม่พี่น้องมาเจียวเอาข้าวไหม้มากินข้าวไหม้ข้าวใหม่ปลามันเนาะจะได้กินข้าวหอมๆปิ้งปลาแซ่บๆตำบักหุ่งเอาเว้าเรื่องตัวเขาแล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางพ่อแม่พี่น้อง ไปดูตัวเลขแนวทางว่าจะเข้าจะปังไหมของหลวงพี่แขกจะถูกใจ FC หรือเปล่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามด้วยเด้อค่ะ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของหลวงพี่แขกนะคะ ของหลวงพี่แขกเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง FC แถวว่างหน่อยหมานบ่ค่ะหมานบ่ผู้ใดหมานคอมเมนต์มาแน่เด้อผู้ใดหมานผู้ใดปังคอมเมนต์มาแน่เด้อค่ะเด้อ FC ของหลวงพี่แขก เพราะว่าเข้าทั้งบนและล่างเข้าเต็มเต็มตรงตรงบนนะคะ ตัวกลับล่าง แต่ถ้าเหรียญบนล่างหมานแท้ๆพ่อแม่พี่น้องว่าจังได้กับหมานเนาะค่ะเนาะเข้าทั้งบนและล่างของหลวงพี่แขกให้มาแล้วใครเป็นแฟนคลับดีใจด้วยเนาะค่ะสำหรับคนที่ได้ดีใจด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าใครยังไม่ได้เราตามต่อเนาะค่ะเนาะดีใจกับคนที่ได้ผู้ใดว่าท่านใดบ่ต้องเสียใจ บางท่านบางคนได้ใส่หนี้พุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะรัฐบาลลาวนี่ก็ซอยพี่น้องได้หลายเติบอยู่เด้ เอาถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับของหลวงพี่แขกบ่รอช้าเด้พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องช้าให้เสียเวลาสำหรับผู้เร่งรีบไปทำมาหากินเนาะค่ะเนาะหลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ในวันที่ 28 ตุลาคม 2567 7 รูด 9 กับ 2 เลขติดเลขวินก็จะเป็น 2 9 7 8 4 เด้อค่ะ 2 กับ 9 นี่บ่เป็นตาเอาใส่กันดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องมันมีแล้วเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ เฮาก็เอาแค่แต่7กับ8กับ4เนาะไปติดเพิ่นก็เอา7 8 4ไปติดเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เอามาหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้า มันหลายๆคู่นี่สูตรเต็มเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สูตรเต็มของหลวงพี่แขก2ตัว9หาง 92 24 82 72 58 59 57 87 97เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง3ตัว3หางก็จะมี824 924 724ตัวเน้นตัวเจาะค่ะถึงจะหลายหางแต่ก็มีตัวเน้นตัวเจาะให้แค่4หางนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ4หางก็จะมี92 24 82 72 3ตัวเน้น2หาง824 924เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ หลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะขอให้เข้าขอให้ปังอีกเด้อหลวงพี่แขกเนาะให้เข้าบนล่างอีกเด้อค่ะเด้อ จับคู่แม่นมากแต่ตัวรูดตัววินไม่มาเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอผู้ใดเป็นแฟนคลับของหลวงพี่แขกดีใจนำเนาะค่ะเนาะดีใจนำยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขกที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ของปู่07ยังไม่ได้ให้มาเด้อค่ะเด้อของปู่07รอกันเด้อค่ะเด้อ ของปู่07ก็เข้าไปเต็มๆ ทั้งบนและล่าง0220เนาะค่ะเนาะดีใจกับคนที่ได้เนาะปู่07นี่มีแฟนคลับอยู่นะคะมีแฟนคลับอยู่ค่ะ แล้วก็ของอยอดบุรีรัมย์ที่ FC รอคอยเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะหลังจากลงของหลวงพี่แขกแล้วจะลงของอยอดบุรีรัมย์เพราะว่าตัววิ่งตัวรูดถือว่าเดินดีสุดๆห้ามพลาดเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วจับคู่ให้ไม่เยอะ4หาง ไม่เยอะ ให้จังสี่มาตลอดแล้วตัว วิ่งตัวรูดยังไม่หลุดรอติดตามชมมีประวัติให้เบิ่งพร้อมค่ะ แล้วก็ของแรกมีที่มาลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะเด้อเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะ2002แล้วก็ FC คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ให้ออกจังสี่อีกในเด้องวดหน้ามาดามพะนะ เอาสิบ่ได้มุดน้ำหาซะบ่ให้เฮาพ่อแม่พี่น้อง ชั่วสิพ่อเด้เนาะค่ะเนาะ แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องซั่วสิเข้าจังซี่เด้เนาะ บนล่างนี่ซั่วสิเข้าแบบนี้หายากอยู่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิบ่ได้มุดน้ำหาบ่ว่าจังใดเลขมีที่มา เจ้าว่าเป็นตามาอีกบ่ ไว้ไผสิฮู้เนาะมาดามว่าติก็คิดว่ามันสิมาแล้วจังให้ไปแล้วแนวทางว่าซั่นเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อของเลขมีที่มาลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สำหรับ FC ที่คอมเมนต์เข้ามาอยากได้รัฐบาลไทยลงให้แล้วนะคะ สูตรเต็ม ของเลขมีที่มาเพราะว่าของเขาเข้าไป 62 ตรงๆ ของเลขมีที่มาเข้าทั้งสูตรตัดและสูตรเต็ม สูตรตัดยังไม่ได้ลงให้ค่ะ สูตรตัดแบบนี้ยังไม่ได้ลงให้นะ รัฐบาลไทยของเลขมีที่มารอติดตามชม เดี๋ยวลงให้เด้อค่ะเด้อ ของเลขมีที่มา สุดยอดช่วงนี้เพิ่นกำลังเป็นดาวเพิ่นพี่น้อง อันโรงแรม5ดาวอยู่ค่ะตอนนี้เนาะเอาเข้าไปติดตามชมดีใจกับคนที่ได้ปลดหนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยได้อยู่มาดามได้ใส่หนี้พอดีว่าซั่นเพิ่นหักเอาค่าเลขหมดแล้วอะนะปาดดีอยู่ได้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> เป็นหนี้ค่าเลข แล้วก็ซื้อเลขได้ใส่หนี้ค่าเลขนี่ถือว่าเยี่ยมนะบ่ได้ไปรับจ้างมาใส่เนาะ บ่ได้ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวมาใส่เนาะพ่อแม่พี่น้องดีใจนำดีใจนำ <laughs> มาดามสิบ่ได้ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวบ่มาใส่หนี้ค่าเลขพ่อแม่พี่น้อง เว้าหยอกกันเด้อบ่เป็นหยังดอกเว้านัวหัวม่วนไปซั่นละเนาะ นี่จะเป็นของมาดามบ่ได้ไปรับจ้างดอกพ่อแม่พี่น้องเว้าไปเว้ามาลืมของมาดามกับเขาบนล่างบ่ได้ไปรับจ้างดอกใส่หนี้แล้วคือกันค่ะใส่แล้วแล้วบ่มีแล้วหนี้เนาะมีแต่สิเอาบาทนี้เนาะมีแต่สิเอากับเอาบาทนี้บ่รวยบาทนี้สิไปรวยบาทใดเนาะมาดามแม่นบ่พ่อแม่พี่น้องว่าของมาดามเข้าไปบนล่างเหมือนกันเด้อค่ะเด้อเข้าไปบนล่างเหมือนกัน2002แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่ถือว่าผ่าน ผู้ใดได้ติดตามก็ดีใจนำเนาะมี FC บอกว่าสิตามของมาดามเด้อติ <laughs> โอ้ยดีใจแค่ได้ยินวางสิก็ปลื้มแล้วพ่อแม่พี่น้องอย่าฟ้าวตามแล้วบัดสิหลุดแด้งวดสิมาเนาะเพราะว่าเขางวดนึงหลุดไป3งวดพุ่นแม่พ่อแม่พี่น้องบ่เสียใจเจ้าของปานใดเด้ แต่ก็เอาตามสูตรที่คำนวณได้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่รู้ว่าสิเข้าหรือสิหลุดเอ้าคันเข้าก็ดีใจนำ คันหลุดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขมีเข้าและหลุดได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ของเซียนนม ของเซียนนมนะคะ เข้าไปตัวรูดลงคลิปให้แล้วเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ของเซียนนม แฟนคลับเรียกร้องเข้ามาเนาะค่ะ ของมาดามก็ลงคลิปให้แล้วพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งให้เด้อของมาดามเด้อบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างดอกได้ใช้หนี้แล้ว นี่กะของเลขลับนางฟ้ามี FC เรียกร้องเข้ามาเหมือนกันเนาะค่ะ ตัวรูดยังมาอยู่นะ ของเลขลับนางฟ้าถือว่ายังใช้ได้เนาะค่ะเนาะ เอา เว้าหลายอยู่ละพ่อแม่พี่น้อง เว้าเล่าสู่กันฟังเนาะ เพราะว่าเฮามาสัมมนาตัวเลขเด้ แม่นบ่ล่ะ สิไปเว้าเรื่องหยังคันบ่เว้าเรื่องเลขเนาะ เอาผู้ใดมักไปในทางเดียวกันมาแคปหน้าจอของหลวงพี่แขกต่อ เพราะว่าของหลวงพี่แขกเข้าไปบนล่างเต็มๆแบบไม่ต้องกลับ ใครเป็นแฟนคลับดีใจด้วยเนาะค่ะเนาะ ใครเป็นแฟนคลับดีใจด้วย เอาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะค่ะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขกเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ